ดีค่ะ อาจารย์นกแก้วนะคะนกแก้ว Spa and Eyebrow Beauty อาจารย์กำลังจะคุยเรื่องคิ้ว3มิติลายเส้นนะคะ ซึ่งในบ้านเราก็ยังงงกันเรื่อง3มิติลายเส้นคืออะไร อ่ะอย่างประสบการณ์อย่างเมื่อกี้เห็นลูกค้าโทษนะคะเห็นลูกค้าสองคนทำลายเส้นเมื่อกี้ตลกไหมที่บอกเป็นเส้นเส้นเส้นเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่า3มิติลายเส้นแบบ advance นะคะ อาจารย์ถ้าลูกค้ามีหัวคิ้วขนาดนี้คุณอย่าไปเสียบเส้น แล้วอย่าไปตีบล็อกเด็ดขาดนะคะจะสอนเป็นวิทยาทานออก YouTube เลยนะคะ ให้คุณสไลด์บางๆอันนี้บอกเทคนิคเลยส่วนลายเส้นก็ทำได้เลยค่ะสไลด์เส้นก็ทำได้เส้นได้เลยนะคะ ให้ดู curve หน้าลูกค้านี่ทรงปีกนกนะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยลูกค้าชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบมากนะคะนี่เห็นไหมมันดูธรรมชาติไหมคะ ดูออกไหมว่าทำคิ้วเนี่ย มีคนถามว่าทำคิ้วสวยไหมชอบไหม
ไม่มีคนถามว่าทำคิ้ว
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
เขานึกว่าเขียนเอา
นึกว่าธรรมดานึกว่า
เห็นไหม
ค่ะ
มันต้องดูไม่ออกคำว่าสามมิติคือสมจริง และก็คือการแลเงาเห็นไหมคะเนี่ยมันดูธรรมชาติมากเห็นไหมเส้นที่เสียบไปเนี่ยก็เป็นแค่เป็นบางเส้นเท่านั้น ไม่ต้องไปเสียบเยอะ แล้วเราก็สไลด์ทับบางๆเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้สามมิติ advance ใครอยากเรียนทำคิ้วสามมิติของแท้กับอาจารย์นกแก้วนะคะ สาขาอุดรธานีและก็กทมนะคะโทรมากิ้งกั้งคุยอาจารย์ได้นะคะ เราเรียนให้ถูกวิธีเถอะค่ะนะคะ มันจะได้แบบอาจารย์เห็นใน YouTube เราเครียดมากเลยเห็นในลูกค้าเอาคิ้วมาแก้มันเป็นเส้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 นแล้วเห็นแล้วสงสารลูกค้านะคะ ถ้าคุณอยากเป็นช่างฝีมือดีๆ หรือเป็นช่างที่ทำอะไรแล้วให้มันถูกต้องจริง ๆ แล้วเนี่ยมาคุยกับอาจารย์ได้ค่ะยินดีนะคะทำให้ดีๆเดี๋ยวสงสารลูกค้าเขาเอาเงินมาซื้อความขี้เหร่มันไม่คุ้มเลยแล้วเวลาเขาแก้นี่เขาใช้เวลาแก้นานมาก คุณต้องเข้าใจนะคะกว่าจะล้างออกได้กว่าจะขึ้นโครงใหม่ได้ อันนี้แค่รอบเดียวนะคะ วันนี้อาจารย์จะเติมสีให้นิดนึงนะคะ ตรงหางอีกนิดนึงแล้วเพิ่มความใหญ่อีกนิดนึงถ้าลูกค้าต้องการนะคะ มันแค่นี้เอง อันนี้แค่รอบแรกยังสวยขนาดนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยนะคะ สนใจงั้นคุยกับอาจารย์นกแก้วได้นะคะทั้งกรุงเทพและอุดรธานี 0942592992 0942592992 ถ้าคุณอยากมีมงกุฎคิ้วสวยแบบนี้กิ้งแจ้งคุยกับอาจารย์นกแก้วได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ